ลำดับที่ 9 บุญต้อนรับผู้ทำความดี พระพุทธภาษิต จิรัปปวาสิงปุริสัง ดูระโตโสธิมาคตัง ยาติมิตาสุหัจฉาจะ อภินันดันติอาคตังตเทวกตะปุญญัมปิ อัสมาโลกาปรังคตัง ปุญญานิปฏิกันหันติ ปิยังยาตีวะอาคตัง แปลความว่า ญาติมิตรและสหายย่อมยินดีต้อนรับบุคคลผู้จากไปเสียนานกลับด้วยความสวัสดีฉันใด บุญที่บุคคลทำไว้แล้วก็ฉันนั้น ย่อมคอยต้อนรับบุคคลผู้จากโลกนี้ไปเหมือนญาติคอยต้อนรับบุคคลอันเป็นที่รักฉะนั้น อธิบายความกล่าวโดยย่อว่า บุญที่บุคคลทำแล้วไม่สูญหายนอกจากจะให้ความสุขใจแก่ผู้ทำในโลกนี้ และทำให้เขาปราศจากเวรภัยในโลกนี้ ยังไปคอยต้อนรับเขาอยู่ในเทวโลกด้วย บางคนไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป บางคนเชื่อแต่เชื่อเฉพาะบุญบาปในโลกนี้เท่านั้น บางคนเชื่อบุญบาปและเชื่อทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ยุติอย่างไรก็เป็นเรื่องยากที่จะอธิบาย ยากที่จะทำให้คนทุกคนเข้าใจได้ เพราะความสุขรอบแห่งญาณ Maturation of knowledge or intuition ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนมีบารมีน้อยมีอาสวะมากเข้าใจเรื่องดีได้ช้าหรือไม่เข้าใจเลยแต่เข้าใจเรื่องชั่วได้เร็ว บางคนมีอาสวะน้อยมีบารมีมากเข้าใจเรื่องชั่วได้ช้าหรือไม่เข้าใจเลยแต่เข้าใจดีได้ง่าย บางคนมีอัธยาศัยวงเล็บอธิมุตหยาบ ต้องขัดเกลานานจึงจะรู้ทำได้ บางคนมีอัธยาศัยประณีตขัดเกลาได้ง่ายอบรมได้ง่ายเข้าใจสิ่งละเอียดอ่อนได้เร็ว บางคนมีสันดานดีบริสุทธิ์ใจน้อมไปในทางดีอยู่เสมอใจไม่ลงรอยกับความชั่ว บางคนมีสันดานชั่วไม่บริสุทธิ์ใจน้อมไปในทางชั่วลามกอยู่เสมอใจไม่ลงรอยกับความดี บางคนมีอุปนิสัยในทางธรรมบางคนไม่มีบางคนสอนง่ายบางคนสอนยาก เพราะฉะนั้นเรื่องบุญเรื่องบาปจึงพลอยสอนได้ยากไปด้วยจนกว่าจิตใจของบุคคลนั้นจะมีความแก่รอบพอที่จะรับรู้เรื่องนามธรรมที่ลึกซึ้งได้ การที่จะให้เข้าถึงเรื่องนี้ คือเรื่องบุญบาปนรกสวรรค์อย่างแท้จริงด้วยความเชื่ออันมีเหตุผลในใจของตนเองก็คือการค่อยๆอบรมศึกษาไปทีละน้อยโดยการอ่านการฟังคิดสอบถามท่านผู้รู้อยู่เสมอไม่ท้อถอย หรือตัดปัญหาเสียว่าเรื่องนี้ไม่มีจริงฉันไม่เชื่อ คนธรรมดาทั่วไปก็ย่อมจะเห็นแจ้งว่าสิ่งที่เราไม่เชื่อหรือไม่เห็นนั้น มิได้หมายความว่าจะไม่มีอยู่จริงเสมอไป เมื่อเป็นดังนี้ไฉนผู้มีการศึกษาดีซึ่งยอมรับนับถือตนเองว่าเป็นปัญญาชน จะรีบด่วนปฏิเสธเรื่องที่ตนไม่รู้ไม่เห็นว่าเป็นเรื่องเหลวไหลเล่า คนอื่นอาจรู้เห็นก็ได้ เรื่องนรกสวรรค์นั้นท่านผู้ ญาณคือตาคือหูทิพย์ตาทิพย์ยืนยันว่ามีทุกท่านไป นรกสวรรค์เป็นโลกทิพย์จึงต้องรู้ได้สิ่งที่เป็นทิพย์เช่นเดียวกัน หนังสือเกี่ยวกับเรื่องนรกสวรรค์ตายแล้วเกิดชาติหน้า ชาติก่อนก็มีอยู่หลายเล่มเขียนโดยชาวพุทธในเมืองไทยเรานี่เอง ท่านผู้ต้องการความเข้าใจในเรื่องนี้ควรหามาอ่านไม่ควรปล่อยตนให้อยู่ในความสงสัยตลอดไป เรื่องโลกทิพย์ และชีวิตหลังจากตายก็น่าอ่านดีเหมือนกัน ให้ทั้งความเพลิดเพลินและความรู้หนังสือโลกอื่น ก็มีคุณค่าควรอ่านอย่างยิ่ง ชี้ให้เห็นผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วที่ไปรอบุคคลอยู่ในโลกอื่น ตัวอย่างเหล่านั้นเป็นชีวิตของคนไทยในปัจจุบันทั้งสิ้น ส่วนตัวข้าพเจ้าเองก็มีความเชื่อเรื่องนรกสวรรค์เรื่องโลกอื่นตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ในพระคาถาที่ยกไว้ในเบื้องต้นนี้ เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ที่ป่าอิสิปตนะ ทรงปรารภนายนันทิยะมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องนายนันทิยะ ในกรุงพาราณสี มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อนันทิยะ เป็นผู้มีศีลมีศรัทธา ชอบปฏิบัติบำรุงพระสงฆ์ เมื่อเขาโตเป็นหนุ่ม มารดาบิดาต้องการให้เขาแต่งงานกับหญิงสาวคนหนึ่งชื่อเรวดีอยู่บ้านตรงกันข้าม แต่นางเป็นคนไม่มีศรัทธา นันทิยะจึงไม่ต้องการ แต่มารดาบิดาของนันทิยะต้องการ ท่านทั้งสองจึงขอร้องให้นางเรวดีทำใจให้ศรัทธาในพระรัตนตรัย เมื่อพระสงฆ์มาฉันอาหารที่บ้าน ขอให้นางเรวดีช่วยปูลาดอาสนะ ตั้งเชิงบาตรรับบาตรนิมนต์ให้นั่ง กรองน้ำด้วยเครื่องกรอง คือธรรมครก เมื่อพระฉันเสร็จแล้วให้ล้างบาตร เมื่อทำได้อย่างนี้นันทิยะย่อมจะพอใจ เรวดีต้องการแต่งงานกับนันทิยะจึงยอมทำตามที่มารดาบิดาของนันทิยะขอร้อง ท่านทั้งสองได้เล่าให้นันทิยะฟัง นันทิยะจึงยอมแต่งงานด้วย ต่อมานางมีบุตรกับนันทิยะสองคน เมื่อมารดาบิดาของนันทิยะตายแล้ว นางก็ได้ครองความเป็นใหญ่ในเรือน จำเดิมแต่มารดาบิดาตายแล้วนันทิยะยิ่งให้ทานใหญ่เป็นมหาทานบดี เตรียมทานสำหรับภิกษุสงฆ์ตั้งค่าอาหารไว้สำหรับคนกำพร้าและคนเดินทางไว้ที่ประตูเรือน ต่อมาเขาได้ฟังพระธรรมเทศนา เรื่องอานิสงส์แห่งเสนาสนทานจึงให้สร้างศาลาสี่มุขมีสี่ห้อง ในมหาวิหารอิสิปตนะ มีเครื่องนั่งเครื่องนอนพร้อม เมื่อจะมอบถวายเสนาสนะนั้น เขาได้ถวายมหาทานแก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าทรงเป็นประมุข แล้วถวายน้ำทักษิโณทกแด่พระตถาคต ลำดับนั้นปราสาททิพย์พร้อมด้วยเหล่าเทพอัปสรได้ปรากฏขึ้นรอคอยเขาอยู่ในเทวโลก วันหนึ่งต่อมา พระมหาโมคคัลลานะ จาริกไปในเทวโลก นงเล็บการไปของพระอรหันต์อย่างนี้ไปด้วยกายทิพย์ ผู้เขียน ยืนอยู่ในที่ไม่ไกลจากปราสาทนั้น เทพบุตรมาหาท่านกันมาก ท่านถามเทพบุตรเหล่านั้นว่า ปราสาทพร้อมด้วยเทพอัปสรเหล่านั้นเกิดขึ้นเพื่อใคร เทพบุตรเหล่านั้นเรียนให้ทราบว่าเกิดขึ้นเพื่อนันทิยะผู้สร้างวิหารถวายพระศาสดาที่ป่าอิสิปตนะ ฝ่ายพวกนางเทพอัปสรเห็นพระเถระแล้ว ลงจากปราสาทนมัสการพระเถระและกล่าวว่า ผู้ข้าพเจ้าเกิดที่นี่เพื่อมารอเป็นบาท บริจาริกาของนายนันทิยะ แต่ไม่เห็นเขาเลย รออยู่นานเบื่อเหลือเกิน พระคุณเจ้ากลับไปเมืองมนุษย์แล้วกรุณาบอกเขาด้วยว่า ขอให้ละมนุษย์สมบัติอันเป็นเสมือนภาชนะดิน แล้วมารับทิพสมบัติอันเป็นเสมือนภาชนะทองคำด้วยเถิด พระมหาโมคคัลลานะเถระกลับจากเทวโลกแล้วไปเฝ้าพระผู้มีพระภาค ทูลถามว่า ทิพสมบัติอาจเกิดขึ้นในเทวโลก รอบุคคลผู้ทำความดีซึ่งยังอยู่ในมนุษยโลกหรือ พระศาสดาตรัสว่า โมคคัลลานะก็ทิพสมบัติเกิดขึ้นแก่นันทยะเธอเห็นเองแล้วไม่ใช่หรือเหตุไฉนจึงถามเราอีกเล่า ดูก่อนโมคคัลลานะ บุญที่บุคคลทำแล้วย่อมไปรอต้อนรับเขาอยู่ในเทวโลกเหมือนญาติมิตร รอต้อนรับผู้เป็นที่รักของตนที่เดินทางกลับมาจากแดนไกล ดังนี้แล้วได้ตรัสพระพุทธภาษิตซึ่งได้ยกไว้ณเบื้องต้นนั้นแล้วว่า ญาติมิตรและสหายย่อมยินดีเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น วรรคที่16ชื่อปิยวรรควรรณนารวม9เรื่องจบเพียงเท่า